More stuff than me. Okay. Literally. We are travelling to Drunk. grandma's house Yeah, the weekend. And how much we have stuff just? This for This is nights. my stuff. excuse me. Can you put that come away? This is And this is all except for that My stuff. <laughs> this is ridiculous. Just want to show Friar. I don't know why we bring it. Exactly. Milo, are you ready for the road trip? This is the second time road tripping to grandma. Okay. With Milo. Okay. Yep, we're going now. Milo is there. Ready? Be careful Milo. Jesus. I oh. love <laughs> <laughs> uh, Look at the lyric. Yeah. yeah. Long pig, hey Milo. No, you're, you're <laughs> filming me. I'm not that dumb. Can you turn the camera?

ะะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะเป็นวิวของต้นไม้ป่าแล้วก็เนินนะคะใช้เวลาในการขับรถก็ไม่นานค่ะเพราะว่าแค่ประมาณ40กว่ากิโลเมตรเองค่ะไม่นานเราก็เข้ามาถึงเมืองดังกอกนะคะการเรียกชื่อเมืองนี้นะคะเขาก็จะเรียกเล่นๆกันว่าเด ดอแทนที่จะเป็นดันกอกนะคะซึ่งมียเนี่ยไม่ชอบใจเลยเวลาเราเรียกเมืองว่าเดดด็อกนะคะสำหรับถนนตอนขับเข้าเมืองดันกอกนะคะก็แย่มากๆเลยค่ะเพราะว่าจะเป็นครุกขัดนะคะก็จะบัมไปบัมมาแบบนี้นะคะตอนแรกนะคะเราคิดว่าเราไม่เคยมาเมืองนี้ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงใกล้ๆในหมู่บ้านหรือในเมืองนะคะเราก็จำได้ว่าเราเคยผ่านมาแล้วค่ะแต่เป็นการแค่ผ่านเมืองเฉยๆเพื่อไปเมืองอื่นนะคะ <laughs> we we have been here one time and we have the we passed through the Gloucester thing. Or or yeah, we did. did. they have a school there. Oh, yeah, that must be really nice. That, that was on our way to Gloucester. Yeah, to Gloucester. Like to Gloucester, Gloucester. <laughs> Gloucester. Yeah. And then we went to the bread place. Remember the, the Barrington where they bake. จริงๆเมืองดันกอกนี่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะก็เส้นทางหลักก็คือถนนเส้นนี้นะคะก็จะกว้างๆแล้วก็มีแค่ผับกับร้าน <Yes. S 2> เพียงแค่ไม่กี่ร้านเองค่ะ พวกเราก็ไม่ได้ลงไปเดินเล่นนะคะเราก็แค่ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะก็ผ่านเมืองแล้วก็ออกไปนอกเมืองค่ะ เมืองดันกอกนี้นะคะจากสถิติการสำรวจสัมโนโประชากรปี2016เนี่ยมีประชากรแค่2000กว่าคนเองค่ะซึ่งถือว่ามีขนาดที่เล็กมากเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบว่าจำนวนประชากรเนี่ยแค่ไม่กี่เท่าของจำนวนนักเรียนของโรงเรียนที่มีอาไปเรียนเองค่ะ เมืองในชนบทของออสเตรเลียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือไม่ใหญ่มากถ้าเป็นเมืองใหญ่เนี่ยก็จะเป็นซิดนีย์เมลเบิร์นหรือว่าอย่างพวกทางตอนเหนือก็จะเป็นบริสเบนนะคะแต่ถ้าเกิดเมืองอย่างชนบทเนี่ยก็เดาได้เลยว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ oh, ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เราก็โชคดีมากเลยค่ะที่อากาศดีมากๆค่ะค่อนข้างร้อนทีเดียวประมาณ27 3 0ถึง30กว่าองศาเลยค่ะแมวลองแกล้งถามมีอานะคะว่าอยากจะย้ายมาอยู่เมืองนี้เลยค่ะ ไมอารีบตอบเลยค่ะว่าไม่ค่ะการขับรถออกมาเที่ยวครั้งนี้นะคะเป็นทริปที่2ของไมโลแล้วนะคะแล้วก็ไมโลเนี่ยเป็นเด็กดีมากเลยค่ะระหว่างทางเนี่ยก็หลับมาตลอดเลยค่ะถ้าไม่หลับก็จะแทะของเล่นอยู่แบบนี้ค่ะ It's Why smell smell Cause You for a sec. Uh, Smell him! <laughs> เขาตั้งชื่อเล่นให้ไมโลว่ามิลนะคะก็ะไ,ไม่รู้ว่าทาไมจะต้องมีชื่อเล่นว่ามิลเหมือนกันเพราะไมโลก็คือไมโลอยู่แล้วแต่ว่ามีอาจจะเรียกแบบนั้นแต่ถ้าแมวอยากจะเรียกไมโลว่ามิลนางบอกว่าไม่ได้นะคะนางจะเรียกมิลคนเดียวแล้วก็ชอบแกล้งไมโลด้วยค่ะพอไมโลหลับนะคะมีอาก็จะชอบอยากจะมาเล่นค่ะแต่พอไมโลตื่นแล้วก็ อยากจะเล่นด้วยเนี่ยมีอาจจะหายเงียบไปเลยค่ะหายไปในห้องเพราะว่าไม่ชอบที่ไมโลกระตรือรือร้นเกินไปค่ะตอนนี้เราก็มาชมวิวสองข้างทางนะคะก็อย่างที่บอกว่าก็จะเป็นทุ่งบ้างเป็นภูเขาบ้างค่ะทางด้านซ้ายมือที่เราเห็นก็ รถแล้วค่ะเพราะคิดว่าถ้าไปต่อเนี่ย mm hmm. ก็จะออกไปนอกเมืองจนเกินไปนะคะเราก็รถแล้วก็ <Now. S 1> ขับไปอีก <Name S 1> ันึงค่ะ How could he not love Could you be annoying? <laughs> He's stinky anyway. Where are we, Mia? We are. One sec. I don't even know where we are. It's Rincon. I know. Where are we? We are in Dungog.

แวะลงมาตรงลำธารนี้นะคะก็จะมีเด็กๆแล้วก็ครอบครัวหลายครอบครัวมากเลยค่ะที่ลงมาเล่นน้ำนะคะแต่แมาเชื่อว่าน้ำตรงนี้มันเย็นมากๆเลยค่ะถึงแม้อแดดจะร้อนนะคะแต่ว่าอุณหภูมิในน้ำเนี่ยค่อนข้างเย็นเลยค่ะเราก็ปล่อยให้ลอยลงมาเดินเล่นนิดนึงนะคะ Look at him ไมโลเป็นสุนัขพันธไส้สกรอบนะคะ,ก,ะ,คะก็จะชอบแทะกิ่งไม้มากๆเลยค่ะเราแวะชมลำธารหรือแม่น้ำตรงนี้แค่แป๊บเดียวนะคะแล้วเราก็ไปกินข้าวกลางวันกันต่อแล้วค่ะที่ที่เราจะไปกินนะคะก็จะเป็นผับ ึ่งร้านอาหารนะคะที่เขาทำเพียของเขาเองค่ะในในร้านนี้ก็มีเมนอางเบเ้ินก็จะเป็นเบเกอร์เบเกอร์มน้ก็เอร์อรพอันังนะคะตอนเรมาเที่ยวที่ทนงเราก็ไม่ีเวลาที่จะ ตัดมาอีกหนึ่งวันนะคะเป็นวันที่เราเดินทางกลับมาบ้านแล้วค่ะอากาศดีมากเลยค่ะเราก็มาแวะที่มูนมูนนอีกเช่นเคยนะคะก็เป็นการแวะเพื่อกินอาหารกลางวันค่ะเราก็ไปซื้ออาหารทะเลนะคะมานั่งปิกนิกกันริมเป็นแม่น้ำฮอสเบอร์รี่ตรงนี้นะคะอากาศดีมากๆผู้คนก็มาเล่นกัน ตรงชายหาดทางด้านโน้นนะคะแล้วก็มีคนเล่นเรือสำหรับไมโลก็มีอาหารกลางวันให้ด้วยค่ะแล้วดิ๊้อยู่ีไหนกันนะโอแล้วิ๊ด้อยูกอมนแล้ดดี้อีกั้โอมเควีอะน o ้าวันนี้มีอรันาันี้อกัน้ิวกงด้กวยนะคะไ e have seafood, uh, ice เราได้ฟรีสตัฟและดิ๊ดมีสิ่งเดียวกันกับแฮปปี้ช็อปปี้ด้วยล้อตอนที่เรากินอาหารนะคะเราก็จับไมโลใส่แบกตรงกล่องหรือกระเป๋าแบบนี้เพื่อที่จะได้สงบสุขล่ะเพราะว่าเป็นงานดูคุณจกปอกกุ้งกุ้ง Daddy show how to peel the prawn เฮ้ยอย่าเลยเนี่ in the back properly ที่ต้มมาแล้วนะคะแล้วเขาก็จะแช่เย็นไว้ค่ะก็จะคอยมีน้ำแข็งคือกุ้งเนี่ยจะไม่ร้อนนะคะคือจะกินแบบเย็นๆเลยค่ะดัตตี้โชว์มีอะไรคะพร้อมแล้วมาก็สองยาแกะเปลือกกุ้งอยู่นะคะเขาก็จะเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบฝรั่งนะคะเป็นประมาณว่าซอสทาท่านะคะ Someone good Some is look ตอนนี้เราก็กินอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะแล้วเราก็เริ่มแพ็คของกลับบ้านแล้วค่ะก็มีเสือแล้วก็อื่นๆนะคะรวมทั้งไมโลด้วยค่ะ สำหรับตรงสถานที่แห่งนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์เลยค่ะขับรถแค่ประมาณ45นาทีค่ะทางด้านโน้นก็จะมีหาดเล็กๆนะคะเป็นที่ที่ครอบครัวเนี่ยชอบพาเด็กๆมาเล่นลน,น้ำกันค่ะเห็นเรือนี่เราจะกลับบ้านแล้วเราแพ็คของฮัลโหลไม่รล้ เก็บเสือแล้วค่ะบายบายเดี๋ยวไปช่วยแดดดีเก็บเสือหน่อยวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ของเราก็จบลงแล้วนะคะโดยการแวะพิกนิกตรงนี้ค่ะวันนี้เราก็จะขับรถกลับบ้านค่ะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ คุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ o o o k n n w i t t Triple M ไม่ได้ทำอาหารนะคะก็พามาชมวิวแล้วก็การเดินทางค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ